สวัสดีค่ะ มา มาดูสวนกัน ถ้าเราลงมือทำวันนี้ อีกสี่ห้าปีก็จะมาถึง ก็ไม่นาน ทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกได้หกเดือน กิ้งกาก็เยอะ ในสวนมันก็ได้ใช้สารเคมี กิ้งกาแมลงแมงกินูนบาน คิดแล้วต้องทำด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็นานนานสามสี่ปี แต่ถ้าเราลงมือทำ สามสี่ปีผลผลิตมันก็จะไปตาม ตามสามสี่ปี ใช้แรง ทุนไม่มีก็ใช้แรง ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ถ้ามีทุนหน่อยมันก็ไปได้ไว นะคะเห็นไหม ประมาณสักหกเดือน หกเดือนกล้วยมันใหญ่มากเลยค่ะ แซงหน้าทุเรียนไปเลย ทุเรียนก็จะไป ช้าหน่อยตามสภาพ แต่งโคนไปเมื่อวาน หกเดือน ยาวเลยค่ะตามที่ เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาแซม เดี๋ยวเอานี่มาแซม ลองกอง เงาะ มาแซม ตื่นมาก็มาดูธรรมชาติ ให้ร่างกายมันกระปี้กระเป๋า